คน 4 ประเภทนะคะที่จะเจอในสนามสมัครแอร์โฮสเตสนั่นก็คือแดงไปฟังกันค่ะ ก่อนอื่นไปกดไลค์กดแชร์ให้พี่คิมก่อนนะคะ ประเภทแรก พูดไม่หยุด เคยเจอไหมคะ เวลาที่น้องไปสมัครแอร์แล้ว คนนี้ก็พูด คนนั้นก็พูด ซ้ายก็พูด ขวาก็พูด พูดไปหมด พูดกับทุกคน ซึ่งมันดู over acting ค่ะทุกคน ก็คือแบบดูเหมือนเยอะเกินไป ดู friendly แบบ over friendly over acting นะคะ อันนี้พี่คิมจะใช้ในกลุ่มของประเภทที่แบบ over friendly และประเภทที่ 2 ค่ะ ฉันเป็นเด็กสถาบันนี้ ฉันเป็นเด็กสถาบันนั้น เขาจะรวมตัวกันเป็นกลุ่มค่ะทุกคน ถ้าน้องๆ คนไหนเจอแบบนั้น พี่คิมเข้าใจได้ คนไหนที่แบบไป ฉันเพิ่งไปสนามนั้นอะครั้งแรก ฉันไม่ได้เรียนสถาบันไหนเลย แต่งงว่า เอ๊ะทำไมสถาบันนั้นสถาบันนี้จับกลุ่มกัน ใครเคยเจอไหมคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราเดินไปแบบสวยๆ คนเดียวเราก็ไปได้ค่ะทุกคน และประเภทที่ 3 นิ่งเงียบเก็บตัวอยู่ในซอกหลืบ ฉันไม่ขอคุยกับใครทั้งสิ้น แบบนั้นก็มีเหมือนกันนะคะ แต่พี่ครีมคิดว่าถ้าเรามีสมาธิสติอยู่กับตัวเอง ก็ลองก็ได้ แต่ว่าต้องยิ้มนะคะ ถ้าน้องคิดว่าน้องไปสมัครแอร์แต่น้องบอกว่าฉันเป็นคนที่ไม่ชอบเข้าสังคม ไม่อยากเจอคน ไม่อยากคุยกับใครเลย พี่ครีมก็แนะนำว่าหนูไม่น่ามาสมัครแอร์เลยนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขาต้องการอย่างน้อยอยู่ยิ้มให้กับคนรอบข้างก็ได้ค่ะ ก็คือไม่จำเป็นที่เราจะต้องคุยกับทุกคน เราสามารถนั่งนิ่งๆของเราหน้าห้องสอบได้ แต่บุคลิกและเวลาที่คนมองเรา เราจะต้องยิ้มให้เขาสักนิดนึงนะคะ เป็นการโต้ตอบทักทายที่ดีค่ะ และประเภทสุดท้ายประเภทที่ 4 ค่ะทุกคน ประเภทที่แบบ I know it all ฉันรู้ทุกอย่าง ฉันรู้ ฉันเห็น นั่นก็คืออย่างเช่นเพื่อนเดินออกมาจากหน้าห้อง อ้าวเธอได้ไปต่อไหม เธอได้ secret paper ไหม ด่านนี้เป็นอะไร ฉันรู้ ฉันรู้อีกแล้ว บอก อ้าว เธอไม่ต้องมานะ 6 เดือน พี่จะบอกว่าน้องคะ บางครั้งถ้ากรรมการเขาไม่ได้พูด หรือเขาไม่ได้บอกกับเราโดยตรง อย่าเพิ่งไปเชื่อเพื่อนนะคะทุกคน เพราะบางทีกฎ 6 เดือนจะใช้กับคนที่ตก Final Interview ค่ะ ไม่ใช่คนที่ตก Pre-screen นะคะทุกคน อันนี้นะคะพี่คิมแชร์จากประสบการณ์ส่วนตัว และประสบการณ์ที่พี่คิมสอนให้น้องๆติดปีกมาแล้วมากกว่า 90%ของสถาบันที่พี่คิมสอนค่ะ เพราะว่าพี่คิมสอนสดกลุ่มเล็ก และก็เข้าใจวัยรุ่นนะคะทุกคน น้องๆสามารถมา pre-screen กับพี่ได้เลยค่ะ ที่สถาบันนะคะ add มาได้ Line @flywithcream ค่ะ แล้วเจอกัน